มิลินทปัญหา ฉบับวัดท่าซุง ตอนที่ 47 ในตอนที่แล้วก็ได้อ่านมาถึงบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นอุปมาปัญหา ที่พระเจ้ามิลินถามพระนาคเสนว่า ภิกษุประกอบด้วยองค์เท่าไหร่จึงสำเร็จพระอรหันต์ได้ คำตอบของพระนาคเสนนั้น มีการอุปมาหลากหลายมาก และมีคำอธิบายให้ เรามาฟังต่อกันค่ะ องค์สามแห่งนกจากพราก พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์สามแห่งนกจากพรากได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดานกจากพรากย่อมไม่ทิ้งเมียจนตลอดชีวิตฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่ควรทิ้งโยนิโสมนสิการจนตลอดชีวิตฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งนกจากพราก ธรรมดานกจากพรากย่อมกินหอยสาหร่ายจอกแหนเป็นอาหาร ด้วยความยินดี จึงไม่เสื่อมจากกำลังและสีกาย ด้วยความยินดีนั้นฉันใด พระโยคาวจรก็ควรยินดีตามมีตามได้ฉันนั้น เพราะผู้ยินดีตามมีตามได้ ย่อมไม่เสื่อมจากศีลสมาธิปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ และกุศลธรรมทั้งปวง อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งนกจากพราก ธรรมดานกจากพราก ย่อมไม่เบียดเบียนสัตว์ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรทิ้งท่อนไม้และอาวุธ ควรมีความละอาย มีใจอ่อน นึกสงเคราะห์สัตว์ทั้งหลายด้วยเมตตาฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งนกจากพราก ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ ในจักรวากชาดกว่า ผู้ใดไม่ฆ่าเอง ไม่ให้ผู้อื่นฆ่า ไม่ชนะเอง ไม่ให้ผู้อื่นชนะ ผู้นั้นชื่อว่ามีเมตตาในสัตว์ทั้งหลาย เวรย่อมไม่มีแก่ผู้นั้น ด้วยเหตุใดๆ ดังนี้ ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์สองแห่งนางนกเงือกได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดานางนกเงือก ย่อมให้ผัวอยู่เลี้ยงลูกในโพรง ด้วยความหึงฉันใด พระโยคาวจร เมื่อกิเลสเกิดขึ้นในใจของตน ก็ควรเอาใจของตนใส่ลงในโพรง คือการสำรวมโดยชอบ เพื่อความกั้นกลางกิเลส แล้วอบรมกายคตาสติไว้ด้วยมโนทวาร อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งนางนกเงือก ธรรมดานางนกเงือก เวลากลางวันไปเที่ยวหากินในป่า พอถึงเวลาเย็นก็บินไปหาเพื่อนฝูง เพื่อรักษาตัวฉันใด พระโยคาวจรก็ควรหาที่สงัด โดยลำพังผู้เดียว เพื่อให้หลุดพ้นจากสังโยชน์ เมื่อได้ความยินดีในความสงัดนั้น ก็ควรไปอยู่กับหมู่สงฆ์เพื่อป้องกันภัย คือการว่ากล่าวติเตียนฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งนางนกเงือก ข้อนี้สมกับคำที่ท้าวสหัมบดีพรหมได้กล่าวขึ้น ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าว่า พระภิกษุควรอยู่ในที่นั่งที่นอนอันสงัด เพื่อปลดเปลื้องจากสังโยชน์ ถ้าไม่ได้ความยินดีในที่สงัดนั้น ก็ควรไปอยู่ในหมู่สงฆ์ ควรมีสติรักษาตนให้ดี ดังนี้ พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์หนึ่งแห่งนกกระจอกได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดานกกระจอกย่อมอาศัยอยู่ในเรือนคน แต่ไม่เพ่งอยากได้ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งของคน มีใจเป็นกลางเฉยอยู่ มากไปด้วยความจำฉันใด พระโยคาวจรเข้าไปถึงตระกูลอื่นแล้ว ก็ไม่ควรถือเอานิมิตในเตียงตั่งที่นั่งที่นอน เครื่องประดับประดา เครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้ เครื่องกิน ภาชนะใช้สอยต่างๆ ของสตรีหรือบุรุษในตระกูลนั้น ควรมีใจเป็นกลาง ควรใส่ใจไว้แต่ในสมณสัญญาฉันนั้น อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งนกกระจอก ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในจูลนารถชาดกว่า ภิกษุเข้าไปสู่ตระกูลอื่นแล้ว ควรขบฉันข้าวน้ำตามที่เขาน้อมถวาย แต่ไม่ควรหลงไหลไปในรูปต่างๆ ดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์สองแห่งนกเขาได้แก่อะไร พระนาคเสนกราบทูลว่า ขอถวายพระพร ธรรมดานกเขาย่อมเป็นศัตรูกันกับกา พอถึงเวลากลางคืนก็ไปตีฝูงกา ฆ่าตายเป็นอันมากฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นข้าศึกกับอวิชชา ควรนั่งอยู่ในที่สงัดแต่ผู้เดียว ควรตัดอวิชชาทิ้งเสีย พร้อมทั้งรากฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งนกเขา ธรรมดานกเขาย่อมซ่อนตัวอยู่ดีฉันใด พระโยคาวจรก็ควรซ่อนตัวไว้ดี ด้วยการยินดีในที่สงัดฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งนกเขา ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในคัมภีร์สังยุตตนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอควรอยู่ในที่สงัด เพราะผู้อยู่ในที่สงัด ผู้ยินดีในที่สงัด ย่อมพิจารณาเห็นทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์หนึ่งแห่งตะขาบได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาตะขาบย่อมร้องบอกความปลอดภัย และความมีภัยแก่ผู้อื่น ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรแสดงธรรม บอกนรกสวรรค์นิพพาน แก่ผู้อื่นฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งตะขาบ ข้อนี้สมกับคำที่พระปิณโฑลภารทวารชะเถระกล่าวไว้ว่า พระโยคาวจรควรแสดงสิ่งที่น่าสะดุ้งกลัวในนรก และความสุขอันไพบูลย์ในนิพพานให้ผู้อื่นฟัง ดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์สองแห่งค้างคาวได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดาค้างคาวบินเข้าไปในเรือนแล้ว บินวนไปวนมาแล้วก็บินออกไป ไม่กังวลอยู่ในเรือนฉันใด พระโยคาวจรเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน เที่ยวไปตามลำดับแล้ว ได้หรือไม่ได้ก็ตาม ก็ควรกลับออกไปโดยเร็วพลันฉันนั้น ไม่ควรกังวลอยู่ในบ้าน อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งค้างคาว ธรรมดาค้างคาวเมื่ออาศัยอยู่ในเรือนคน ก็ไม่ทำความเสียหายให้แก่คนฉันใด พระโยคาวจรเข้าไปถึงตระกูลแล้ว ก็ไม่ควรทำความเดือดร้อนเสียใจให้คนทั้งหลาย ด้วยการขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือด้วยการทำไม่ดีทางกาย หรือด้วยการพูดมากเกินไป หรือด้วยการทำตนให้เป็นผู้มีสุขทุกข์เท่ากับคนในตระกูลนั้น ไม่ควรทำให้เสียบุญกุศลของเขา ควรทำแต่ความเจริญให้เขาฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งค้างคาว ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในลักษณะสังยุตตะ ในคัมภีร์ทีฆนิกายว่า ภิกษุไม่ควรทำให้ชาวบ้านเสื่อมศรัทธา ศีล สุตะ พุทธิ จาคะ ธรรมะ ทรัพย์สมบัติ ไร่นาเรือกสวน บุตรภรรยา สัตว์สี่เท้า ญาติมิตร พวกพ้อง กำลัง ผิวพรรณ ความสุขสบายแต่อย่างใด พระโยคาวจรย่อมมุ่งแต่ความมั่งคั่ง ให้แก่ชาวบ้าน ดังนี้ พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์หนึ่งแห่งปลิงได้แก่สิ่งใด พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดา ปลิงเกาะในที่ใดก็ตาม ต้องเกาะให้แน่นในที่นั้น แล้วจึงดูดกินเลือดฉันใด พระโยคาวจร มีจิตเกาะในอารมณ์ใด ควรเกาะอารมณ์นั้นให้แน่น ด้วยสีสันฐาน ทิศ โอกาส กำหนด เพศ นิมิต แล้วดื่มวิมุตติรสอันบริสุทธิ์ด้วยอารมณ์นั้น อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งปลิง ข้อนี้สมกับคำของพระอนุรุทธเถระว่า พระภิกษุควรมีจิตบริสุทธิ์ ตั้งอยู่ในอารมณ์แล้ว ควรดื่มวิมุตติรสอันบริสุทธิ์ด้วยจิตนั้น ดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์สามแห่งงูได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดางูย่อมไปด้วยอกฉันใด พระโยคาวจรก็ควรไปด้วยปัญญาฉันนั้น เพราะจิตของพระโยคาวจร ผู้ไปด้วยปัญญา ย่อมเที่ยวไปในธรรมที่ควรรู้ ย่อมละเว้นสิ่งที่ไม่ควรกำหนดจดจำ อบรมไว้แต่สิ่งที่ควรกำหนดจดจำฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งงู ธรรมดางูเมื่อเที่ยวไป ย่อมหลีกเว้นยาแก้พิษของตนฉันใด พระโยคาวจรก็ควรหลีกเว้นทุจริตฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งงู ธรรมดางูเห็นมนุษย์แล้วย่อมทุกโศกฉันใด พระโยคาวจรเมื่อนึกถึงวิตกที่ไม่ดีแล้ว ก็ควรทุกโศกเสียใจว่า วันของเราได้ล่วงไปด้วยความประมาทเสียแล้ว วันที่ล่วงไปแล้วนั้น เราไม่อาจได้คืนมาอีก อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งงู ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ ในกินนรชาดกว่า ดูก่อนนายพราน เราพลัดกันเพียงคืนเดียว ก็นึกเสียใจไม่รู้จักหาย นึกเสียใจว่า คืนที่เราพลัดกันนั้น เราไม่ได้คืนมาอีก ดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า องค์หนึ่งแห่งงูเหลือมได้แก่อะไร พระนาคเสนกราบทูลว่า ขอถวายพระพร ธรรมดางูเหลือมย่อมมีร่างกายใหญ่ มีท้องพร่องอยู่ หลายวันไม่ได้อาหารพอเต็มท้อง ได้พอยังร่างกายให้เป็นไปได้เท่านั้น ฉันใด พระโยคาวจรผู้เที่ยวไปบิณฑบาต ก็มุ่งอาหารที่ผู้อื่นให้ งดเว้นจากการถือเอาด้วยตนเอง ได้อาหารพอเต็มท้องได้ยาก แต่ผู้อยู่ในอำนาจเหตุผล ถึงได้ฉันอาหารยังไม่อิ่ม ต้องมีอีกสี่หรือห้าคำ จึงจักอิ่ม ก็ควรเติมน้ำลงไปให้เต็ม อันนี้เป็นองค์หนึ่ง ข้อนี้สมกับคำของพระสารีบุตรเถระว่า ภิกษุผู้ฉันอาหารทั้งสดและแห้ง ก็ไม่ควรฉันให้อิ่มนัก ควรให้มีท้องพร่อง รู้จักประมาณในอาหาร ควรมีสติละเว้น ไม่ควรฉันอาหารให้อิ่มเกินไป เมื่อรู้ว่ายังอีกสี่ห้าคำก็จะอิ่ม ก็ควรหยุด ดื่มน้ำเสีย เพราะเท่านี้ก็พออยู่สบาย สำหรับภิกษุผู้กระทำความเพียร ดังนี้ ขอถวายพระพร จบสีหวรรคที่ห้าตอนที่สามสิบหก ตอนจบ มักกะตะวรรคที่หก องค์หนึ่งแห่งแมงมุม พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์หนึ่งแห่งแมงมุมได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดาแมงมุมชักใยขวางทางไว้ แล้วก็จ้องดูอยู่ ถ้าหนอนหรือแมลงมาติดในใยของตน ก็จับกินเสียฉันใด พระโยคาวจรก็ควรชักใย คือสติปัฏฐาน ขึงไว้ที่ทวารทั้งหก ถ้ามีแมลงคือกิเลสมาติด ก็ควรฆ่าเสียฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งแมงมุม ข้อนี้สมกับคำของพระอนุรุทธเถระว่า เพดานที่กั้นทวารทั้งหกอยู่ คือสติปัฏฐานอันประเสริฐ เวลากิเลสมาติดที่เพดาน คือสติปัฏฐานนั้น พระภิกษุก็ควรฆ่าเสีย ดังนี้ ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์หนึ่งแห่งทารกที่ยังกินนมอยู่ ได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดาทารกที่ยังกินนมอยู่ ย่อมขวนขวายในประโยชน์ของตน เวลาอยากกินนมก็ร้องไห้ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรขวนขวายในประโยชน์ของตนฉันนั้น คือควรขวนขวายในธรรมอันชอบใจตน ควรขวนขวายในการเล่าเรียนไต่ถาม การประกอบความสงัด การอยู่ในสำนักครู การคบกัลยาณมิตร อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งทารก ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ ในทีฆนิกาย ปรินิพพานสูตรว่า ดูก่อนอานนท์ พวกเธอจงประกอบในประโยชน์ของตน อย่าได้ประมาทในประโยชน์ของตน ดังนี้ ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์หนึ่งแห่งเต่าเหลืองได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาเต่าเหลืองย่อมเว้นน้ำเพราะกลัวน้ำ เมื่อเว้นน้ำก็มีอายุยืนฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเห็นภัยในความประมาท เห็นคุณวิเศษในความไม่ประมาท จึงจักไม่เสื่อมจากคุณวิเศษ จักได้เข้าใกล้นิพพาน อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งเต่าเหลือง ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในพระธรรมบทว่า ภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาท ผู้เห็นภัยในความประมาท ย่อมไม่เสื่อม ย่อมได้อยู่ใกล้นิพพาน ดังนี้ ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์ห้าแห่งป่าได้แก่สิ่งใด พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดาป่าย่อมปิดบังคนที่ไม่สะอาดไว้ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรปิดบังความผิดพลั้งของผู้อื่นไว้ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งป่า ธรรมดาป่าย่อมเป็นที่ว่างเปล่า ไม่มีคนไปมาฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นผู้ว่างเปล่าจากกิเลสทั้งปวง ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งป่า ธรรมดาป่าย่อมเป็นที่เงียบสงัด ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเงียบสงัด จากสิ่งที่เป็นบาปอกุศลฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งป่า ธรรมดาป่าย่อมเป็นที่บริสุทธิ์ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นผู้บริสุทธิ์ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สี่แห่งป่า ธรรมดาป่าย่อมเป็นที่อาศัยอยู่ของพระอริยชนฉันใด พระโยคาวจรก็ควรคบอริยชนฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่ห้าแห่งป่า ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในคัมภีร์สังยุตตนิกายว่า บุคคลควรอยู่ร่วมกับอริยะผู้สงัด ผู้มีใจตั้งมั่น ผู้รู้แจ้ง ผู้มีความเพียรแรงกล้าเป็นนิจ ดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์สามแห่งต้นไม้ได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดา ต้นไม้ย่อมทรงไว้ซึ่งดอกและผลฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งดอกคือวิมุตติ ผลคือสมณคุณ อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งต้นไม้ ธรรมดาต้นไม้ย่อมให้ร่มเงาแก่ผู้เข้าไปพักอาศัยฉันใด พระโยคาวจรก็ควรต้อนรับผู้ที่เข้ามาหาตน ด้วยอามิตรหรือธรรมฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งต้นไม้ ธรรมดาต้นไม้ย่อมไม่ทำเงาของตนให้แปลกกัน ย่อมแผ่ไปให้เสมอกันฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่ควรทำให้แปลกกัน ในสัตว์ทั้งหลายฉันนั้น คือควรแผ่เมตตาไปให้เสมอกัน ทั้งในผู้เป็นโจร เป็นผู้จะฆ่าตน เป็นข้าศึกของตนและตนเอง อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งต้นไม้ ข้อนี้สมกับคำของพระสารีบุตรเถระว่า พระมุนีคือพระพุทธเจ้า ย่อมเป็นผู้มีพระหฤทัยเสมอไปแก่สัตว์ทั้งหลาย เช่นพระเทวทัต โจรองคุลีมาน ช้างธนบาล และพระราหุล เป็นตัวอย่าง ดังนี้ขอถวายพระพรพระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์ห้าแห่งเมฆได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดาเมฆย่อมระงับเสียซึ่งละออง เหงื่อใคร ซึ่งเกิดแล้วฉันใด พระโยคาวจรก็ควรระงับเหงื่อใคร คือกิเลสฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งเมฆธรรมดาเมฆคือฝนที่ตกลงมา ย่อมดับความร้อนในแผ่นดิน ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรดับทุกข์ร้อนของโลก ด้วยเมตตาภาวนาฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งเมฆ ธรรมดาเมฆย่อมทำให้พืชทั้งปวงงอกขึ้น ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรทำให้พืช คือศรัทธาของบุคคลทั้งหลายงอกขึ้นฉันนั้น ควรปลูกพืชคือศรัทธานั้นไว้ในสมบัติทั้งสาม คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งเมฆ ธรรมดาเมฆย่อมตั้งขึ้นตามฤดูฝน และเป็นฝนตกลงมา ทำให้หญ้า ต้นไม้ เครือไม้ พุ่มไม้ ต้นยาป่าไม้เกิดขึ้นในพื้นธรณีฉันใด พระโยคาวจรก็ควรทำให้โยนิโสมนสิการเกิดขึ้น แล้วทำให้สมณธรรมและกุศลธรรมทั้งปวงเกิดขึ้น ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สี่แห่งเมฆ ธรรมดาเมฆคือก้อนน้ำ เมื่อตกลงมาก็ทำให้แม่น้ำ หนอง สระ ซอก ห้วยระแหง บึงบ่อ เป็นต้น ให้เต็มไปด้วยน้ำ ฉันใด พระโยคาวจร เมื่อเมฆคือโลกุตตรธรรม ตกลงมาด้วยการศึกษาพระปริยัติธรรม ควรทำใจของบุคคลทั้งหลาย ผู้มุ่งต่อโลกุตตรธรรม ให้เต็มบริบูรณ์ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่ห้าแห่งเมฆ ข้อนี้สมกับคำของพระสารีบุตรเถระว่า พระมหามุนีทรงเล็งเห็นผู้ที่ควรจะให้รู้ อยู่ในที่ไกลตั้งแสนโยชน์ก็ตาม ก็เสด็จไปโปรดให้รู้ทันที ดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์สามแห่งแก้วมณีได้แก่อะไร พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดาแก้วมณีย่อมเป็นของบริสุทธิ์แท้ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์แท้ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งแก้วมณี ธรรมดาแก้วมณีย่อมไม่มีสิ่งใดเจือปนอยู่ข้างในฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่ควรปะปนอยู่ด้วยสหายที่เป็นบาปฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งแก้วมณี ธรรมดาแก้วมณีย่อมประกอบกับแก้วที่เกิดเองฉันใด พระโยคาวจรก็ควรประกอบกับแก้วมณี คือพระอริยะฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งแก้วมณี ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในสุตตนิบาตว่า ผู้บริสุทธิ์เมื่ออยู่กับผู้บริสุทธิ์ ผู้มีสติอยู่กับผู้มีสติ ก็จักมีปัญญาทำให้สิ้นทุกข์ ดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน องค์สี่แห่งนายพรานได้แก่สิ่งใด พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร ธรรมดานายพรานย่อมหลับน้อยฉันใด พระโยคาวจรก็ควรหลับน้อยฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งนายพราน ธรรมดานายพรานย่อมผูกใจไว้ในหมู่เนื้อฉันใด พระโยคาวจรก็ควรผูกใจไว้ในอารมณ์อันจักให้ได้คุณวิเศษที่ตนได้แล้วฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งนายพราน ธรรมดานายพรานย่อมรู้จักเวลากระทำของตนฉันใด พระโยคาวจรก็ควรรู้จักเวลาฉันนั้น คือควรรู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาเข้าสู่ที่สงัด เวลานี้เป็นเวลาออกจากที่สงัด อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งนายพราน ธรรมดานายพรานพอแลเห็นเนื้อก็เกิดความร่าเริงว่า เราจักได้เนื้อตัวนี้ฉันใด พระโยคาวจรพอได้ความยินดีในอารมณ์ ก็ควรเกิดความร่าเริงใจว่าเราจักได้คุณวิเศษยิ่งขึ้นไปฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สี่แห่งนายพราน ข้อนี้สมกับคำของพระโมคราชเถระกล่าวว่า ภิกษุผู้มีความเพียรได้ความยินดีในอารมณ์แล้ว ควรทำให้เกิดความร่าเริงยิ่งขึ้นไปว่า เราจักได้บรรลุธรรมวิเศษอันยิ่ง ดังนี้ขอถวายพระพร หมายเหตุ คำสุภาษิตนี้ ฉบับพิสดารบอกว่าเป็นของพระโมคคัลลาวันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆหมดลงแล้วนะคะ ตอนหน้าจะเป็นตอนจบของหนังสือเล่มนี้แล้วค่ะ คุณผู้ฟังอย่าลืมติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ